ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ไปกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเงินในแอป ไทยเดลี่ตัวนี้เลยนะครับนี่นะถ้าใครสนใจอยากเล่นแอปนี้นะครับหรือว่าใครอยากเล่นแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับแอปนี้ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับสำหรับแอปนี้ครับถ้าใครอยากอ่านข่าวนะครับเพื่อนๆก็กดเข้ามาตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับนี่ครับหน้าหลักตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะเป็นส่วนที่เพื่อน จะต้องหาแล้วเพื่อนก็ต้องไปแลกตรงนี้เลยนะครับ ตรงเหรียญตรงนี้นะครับ ตรง 38,679 ตรงนี้เลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องหาเพื่อนก็ต้องไปแลกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนก็กดเข้ามาตรงหน้าหลักนะครับ ตรงการหานะครับ นี่ครับก็กดเข้ามาตรงข่าวไหนข่าวหนึ่งก็ได้นะครับนี่ครับ กดเลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้นะครับนี่ครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับแป๊บนึงนี่ครับเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ให้เรานะครับ กดจิ้มหนึ่งครั้งครับแล้วก็จะได้รับ 14 เหรียญนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้รับอีก 20 เหรียญนะครับเพื่อนๆก็กดดูวิดีโอนะครับเพื่อรับรางวัลไม่ใช่นะครับรับเหรียญครับรับเหรียญอีก 20 เหรียญนะครับนี่ครับ ผมก็จะไม่ดูนะครับเพราะว่ามันนานครับ นี่ครับส่วนการหาอีกวิธีหนึ่งก็มีเยอะอยู่นะครับในการหาเหรียญนะครับ ก็จะมี ดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอพวกนี้นะครับ กดเล่นต่อไปนะครับให้เพื่อนรอก่อนนะครับแป๊บนึงเน็ตผมก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เรานะหรือว่าจะเป็นพวก คลิปอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆรอก่อนนะครับแป๊บนึง นี่ครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะเต็มให้เราอยู่ครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นพวกคลิปเด็ดนะมันก็จะเหมือนพวก TikTok นะครับ พวกนี้นะครับนี่ครับ ก็กด เข้าไปเลยนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับแป๊บนึงเน็ตผมก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ผมไม่รู้หรือเปล่านะครับ ว่าเป็นเกี่ยวกับเน็ตหรือเปล่านะครับ นี่ครับมันช้านะครับ เพื่อนๆรอก่อนนะครับแป๊บนึง นี่ครับ มันช้านะครับ นี่ครับหรือว่าเพื่อนๆจะดูซ้ำก็ได้นะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะแป๊บนึงรอก่อนครับ นี่ครับดูซ้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวรอก่อนครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับนี่ครับใกล้จะเต็มแล้วนะครับนี่ครับ กดรับตรงนี้เลยนะครับเราก็จะได้รับ 13 เหรียญมานะครับ กดดูวิดีโอก็จะได้รับอีก 20 เหรียญมาเลยฟรีๆเลยนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนการหาครับ ตรงนี้เป็นพวกภารกิจนะครับ เพื่อนๆรอก่อนนะแป๊บนึงนี่ผมก็อาจจะช้าหน่อยนะครับนี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกภารกิจรับเหรียญครับรายวันครับ ตรงนี้ครับ ตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกการอ่านข่าวนะครับ อ่านข่าวรายวันนะครับ นี่ครับก็กด นี่ครับ กดตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะได้รับมา 63 เหรียญนะครับ มันก็จะเด้งเข้าโฆษณาให้เรานะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะแป๊บนึงเน็ตผมก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ กดข้ามเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีถอนนะครับเพื่อนกดเข้ามาตรงบัญชีตรงนี้นะบัญชีตัวนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงแลกเงินตรงนี้นะครับแลกเงินตัวสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ นี่ครับ1บาทใช้0เหรียญนะครับนี่ครับ1 ID สามารถ ถอนได้1ครั้งครับต่อ1ตัว1บาทตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกเติมเงินเข้าพวกเบอร์มือถืออะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ500,000เหรียญได้500บาทนะครับ1ล้านเหรียญได้ 1,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไซเบอร์ พวกบัญชี wallet อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกไซเบอร์ของเรานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่น หรือว่าสนใจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ